ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับ Ice icepadie แล้วนะคะ วันนี้จะมา REVIEW เจลแต้มสิวที่บอกเลยว่าฮอตฮิตมากๆ นั่นก็คือนี่เลย TOMEI นั่นเองนะคะ
เจ้าสองนี้เป็นผลิตภัณฑ์ทำลายสิวที่เรียกได้ว่าฮอตฮิตที่สุดในช่วงนี้นะคะ ใครๆก็ใช้ ใครๆก็บอกมันว่าดี
ไอก็ได้ทดลองใช้นะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมา REVIEW มาเล่าให้ฟังกันนะคะว่าไอใช้แล้วรู้สึกยังไงกันบ้าง ต้องบอกก่อนว่า TOMEI เนี่ยเป็นเจลแต้มสิวที่ราคาถูกนะคะ คือถือว่าถูกแล้วก็ดีมากๆเลย อย่างอันนี้เนี่ยเจ็ดสิบบาท นี่อันนี้เนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท คือแบบเฮ้ยก็ถูกมากจริงๆ ถือว่าถูกมากสำหรับไอนะคะ เท่าที่ลองเนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นเจลแต้มสิวที่อ่อนโยนที่สุดเท่าที่ไอเคยใช้มา
คือบอกก่อนว่าส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่ชอบใช้ที่มันแบบ แสบซาดิสกับผิวนะคะคือชอบให้ทาแล้วรู้สึกแบบแสบซีดอะไรเงี้ยจะชอบมาก แต่ว่าเจ้าตัวของ TOMEI เนี่ยเป็นอะไรที่อ่อนโยนต่อผิวมากๆคือทาแล้วเนี่ยแบบไม่รู้สึกอะไรเลย ไม่มีความแสบไม่มีความยิบไม่มีความคันไม่มีความระคายเคืองผิว ไม่มีความแดงไม่มีความลอกไม่มีความขุย
คือแบบว่ามันอ่อนโยนมากจริงๆอ่ะ ใครที่เป็นคนที่รู้สึกแบบเราเป็นคนแบบผิวแพ้ง่ายลอกง่ายแดงง่ายอะไรเงี้ย เจ้า TOMEI อันนี้คือเป็นอะไรที่แบบ work มากๆสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายนะคะ ไอตัวที่พูดถึงก็คือตัวนี้นั่นเองนะคะ มันคือ TOMEI clindal gel นั่นเอง ซึ่งตัวนี้เนี่ยไอใช้มาจนนี่ค่ะ นี่คือหมดหลอดแบบว่า
บีบบี้จนแบบว่าโอ้โหสุดยอดมากนะคะ
สำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยนะคะ มันเป็นเจลแต้มสิวสำหรับสิวแบบสิวยิ่งใหญ่อะค่ะคือ
พวกสิวอักเสบสิวแดงๆสิวอะไรที่มันแบบยิ่งใหญ่อะที่ไม่ใช่พวกสิวผดสิวเล็กสิวจิ๊บจ้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
คือถ้าเกิดมันมีหัวเนี่ยเราจะต้องบีบหัวมันออกก่อนนะ ให้มันแบบหนองออกมาหัวออกมาก่อน พอหัวมันออกปุ๊บเนี่ยก็ใช้เนี่ยโปะเข้ามานะคะ โปะโบกเข้ามาเอาไว้เลย ให้มันแบบว่าฆ่าเชื้อ เพราะว่าข้างในเนี่ยนะคะ มันจะมีตัวยาที่เป็นคลินดาไมซิน ก็คือว่ามันจะช่วยเนี่ยกำจัดเชื้อโรคกำจัดเชื้อสิวกำจัดแบคทีเรียให้มันแบบหมดไปนะคะ คือมันจะไม่ติดเชื้อเพิ่มนั่นเอง
แล้วมันก็จะช่วยฆ่าเชื้อให้แบบไม่กลับมาเป็นอีกอะค่ะ คือเวลาเราเป็นสิวคือเกิดจากเชื้อ P. acne อันนี้มันก็จะช่วยฆ่าเชื้อ P. acne ทำให้มันแบบหายไปแล้วก็ไม่กลับมาเป็นอีกในตรงจุดเดิมตรงจุดจุดนั้นนะคะ
แล้วเท่าที่สังเกตเนี่ยรู้สึกว่าเวลาใช้นี้ไปปุ๊บเนี่ยรอยแดงมันจะหายเร็วขึ้น คือปกติเราเป็นสิวยิ่งใหญ่อะมันก็จะใหญ่แล้วก็จะแดงแล้วก็จะแบบดูแบบร้ายกาจมากใช่ปะคะ แต่พอใช้นี้ปุ๊บเนี่ยมันจะเหมือนแบบว่าไม่ทำให้มันแบบแผ่ซ่านกระจายไปมากอะค่ะ คือมันก็จะแบบทำให้รอยแดงไม่แดงมาก แล้วก็ทำให้มันหายเร็วขึ้นแห้งเร็วขึ้นนะคะ อย่างไอตัวที่ทดลองไอถ่ายภาพมาให้ดูนะคะ เป็นสิวที่เกิดขึ้นตรงจมูกตรงนี้นะคะ ไอก็ได้ทำการบีบหัวสิวออกไปปุ๊บแล้วก็ทามันทุกวันเช้าแล้วก็เย็น ก็จะเห็นได้จากภาพเลยนะคะว่าเฮ้ยมันมีการที่แบบว่ามันมีการยุบตัวลงอ่ะดีมากเลย คือมันจะแดงน้อยลงแล้วก็ค่อยๆหายเร็วขึ้นมาก แล้วก็คือไม่มีการลอกอ่ะแบบไม่ไม่ไม่ได้มีการลอกแบบว่าลอกรุนแรงอะค่ะ คือไม่ได้มีอาการแสบไม่ได้มีอาการแบบทำร้ายผิวเลย คืออันนี้ไอพูดเลยว่ามันเจลแต้มสิวที่แบบบอบบางและอ่อนโยนและแบบทนุถนอมผิวมากๆ มันประคบประหงมผิวเรามากอะค่ะ คือแบบผิวไม่ได้รับการแบบว่ากระทบกระเทือนอะไรเลยนะคะ แต่ที่น่าแปลกใจคือมันหายเร็วด้วย
คือนึกออกมาปกติอะถ้าเกิดไอจะชอบความรุนแรงคือต้องการให้มันแบบรีบๆลอกรีบหายไป แต่คืออันเนี้ยมันค่อยๆช่วยให้ผิวเราดีขึ้น แต่ว่าเร็วด้วยประมาณ สองถึงสาม วันนี้ก็จะถือว่าแบบเฮ้ยสิวเรามันดูแบบหายไปแล้วจางหายไปแล้วนะคะ ข้อดีหนึ่งอย่างที่ชอบก็คือว่าปกติเวลาไอเป็นสิวเนี่ยไอจะเป็นคนที่แบบ น้อยมากนึกออกปะพอเป็นสิวก็จะน้อยจะแบบเฮ้ยต่องมันเช้ากลางวันเย็นเที่ยงแล้วก็จะประโคมทาแบบไอ้พวกแบบว่าเจลต่างๆอะไรต่างๆเนี่ยก็จะแบบทาตลอดเวลาเพราะแบบอยากให้มันหายเร็วๆ
แต่ตัวนี้เนี่ยมันทำให้ไม่ต้องหมกมุ่นขนาดนั้นค่ะ เพราะว่าตัวยามันยึดเกาะกับผิวเราดีมาก
เฮ้ยมันดีมากจริงๆคือพอทาไปปุ๊บเนี่ยจะรู้สึกเลยว่ามันเป็นเจลที่แบบยึดเกาะอยู่กับผิวเราดีคือยาบางตัวเนี่ยมันทาแล้วก็แบบหายไปแล้วทาแล้วก็หายไปแล้วแต่ว่าอันเนี้ยพอทาปุ๊บมันยึดเกาะกับผิวเราได้ดีมันก็จะแบบตัวยามันคือแบบรู้เลยอะว่ามันแบบซึมอยู่กับผิวเราจริงๆนะคะ
สำหรับตัวนี้เนี่ยก็จะใช้เฉพาะตอนที่เป็นสิวเป็นจุดๆนะ ทานี้เป็นจุดๆไปไม่ได้ทาทั่วหน้านะคะ เพราะมันมีการแบบ anti bacteria ไง
ถามไอว่าใช้รู้สึกเป็นยังไงก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็โอเคนะคือมันเป็นอะไรที่แบบอ่อนโยนมากๆจริงๆอันนี้พูดเลยว่าอ่อนโยนแล้วมันก็เห็นผลจริงๆคือมันยุบจริงนะคะ
ก็ให้ดูจากหลอดแล้วกันก็ <laughs> ถ้าไม่ชอบก็คงไม่ใช้จนหมดขนาดนี้ปะแก เจ็ดสิบบาทอะคือเจ็ดสิบบาทอะอันนี้ใช้มาหลายเดือนเลยนะกว่าจะหมดขนาดเนี้ย มาถึงอีกหนึ่งตัวนะคะที่ love ไม่แพ้กันเลยก็คืออันนี้นั่นเอง อันนี้นะคะคือ anti acne cream seven in one นั่นเองนะคะ คือมันเป็นอะไรที่แบบ เฮ้ยแก seven in one คือทำได้ถึง เจ็ด อย่างในหนึ่งเดียวเลย ซึ่งไอ้เจ็ดอย่างที่มันอยู่ในนี้นะคะ ก็คือการ
ลดการเจริญเติบโตของ P. acne ลดการบวมแดง
ลดการอุดตัน ลดการสร้างไขมัน
ลดรอยดำรอยแดงรอยสิวบำรุงผิวให้ไม่แห้งลอกแล้วก็ช่วยสมานผิวให้เรียบเนียนนั่นเองนะคะ
ก็คือเป็น seven in one จริงๆ คือตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเอาไว้ให้ใช้แบบใช้เรื่อยๆอ่ะนึกออกมาสำหรับไอก็คือใช้เรื่อยๆ คือถ้าเกิดตรงไหนที่ไม่อยากให้มันเกิดสิวหรือว่าตรงนี้เป็นจุดที่แบบเป็นจุดเกิดเหตุบ่อยๆ คือเป็นจุดที่เราเป็นสิวบ่อยๆเนี่ยก็คือทาไปเลยเพราะมันก็จะแบบ anti acne ไงสำหรับไอนะคะไอจะชอบใช้มากในส่วนตรงหน้าผากเพราะไอเป็นมนุษย์ที่มีสิวตรงละแวกนี้ตลอดเวลา
มันจะขึ้นเป็นแบบผดๆอะไรก็ไม่รู้แหละนะจะขึ้นหน้าผากก็จะทามันตรงหน้าผากเนี่ยตลอดตลอดถ้าเกิดไม่อยากให้มันเกิดสิวหรือเกิดช่วงนี้รู้สึกแบบเฮ้ยมันจะมาแล้วมันรู้สึกแบบมีความแบบผดๆนิดนึงก็จะแบบทามันไปเลยนะคะอันนี้ไอใช้ทาพวกแบบพวกผดก็ได้สิวอุดตันก็ได้สิวแบบยิบย่อยอ่ะ
คืออันเนี้ยเอาไว้ทาสิวยิ่งใหญ่ อันเนี้ยเอาไว้ทาสิวจิ๊บจ้อย หรือว่าแบบตรงที่ไม่อยากให้เกิดสิวนะคะ
ซึ่งอันนี้เนี่ยไอ้ว่ามันทาง่ายดีไอ้รู้สึกว่ามันแบบว่าไม่ต้องคิดอะไรมากนึกออกมาคือก็ทาไปเรื่อยๆเลยทั้งหน้าเราคือแบบทาไปทั่วหน้าได้อะแล้วก็พอทาปุ๊บเนี่ยมันซึมเข้าผิวเลยเป็นแบบครีมบำรุงผิวอันนึงอะนะคะก็คือใช้ได้เรื่อยๆใช้ได้ทั้งเช้าแล้วก็เย็น
ไอว่าเนี่ยใครที่มีปัญหาสิวมาระรานผิวหน้าเป็นประจำในบริเวณกว้างอ่ะน่าจะชอบ
แล้วก็เหมือนกันกับตัวเมื่อกี้นะคะคือมันอ่อนโยนมากๆคือทาไปเนี่ยมันมันป้องกันสิวได้ก็จริงแต่มันไม่รู้สึกแสบไม่รู้สึกคันไม่รู้สึกยิบแล้วก็มันอ่อนโยนมากแล้วมันก็ซึมมาในผิวมันเป็นครีมบำรุงตัวหนึ่งเลยที่ช่วยป้องกันสิวนะคะอันนี้ไอชอบมาก
เนื้อของเขามันก็จะเป็นแบบเนื้อครีมเลยนะอันนี้เป็นเนื้อครีมสีขาวๆ ซึ่งพอทาลงไปบนผิวปุ๊บเนี่ยมันซึม มันซึมหายเลย มันสามารถทาได้ทั้งเช้าแล้วก็เย็น ส่วนเรื่องกลิ่น กลิ่นมันก็จะเป็นมีความแบบ มีความยาทาสิวอะนึกออกปะมันก็จะไม่ได้เป็นกลิ่นแบบสดใสแบบ floral อะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นกลิ่นที่มีความแบบดูมีความยานิดนึง แต่ก็แบบไม่ได้แย่ขนาดนั้น เป็นกลิ่นที่โอเคอยู่ อันนี้เนี่ยว่าก็จะเปลืองหน่อย เพราะเราแบบทาในบริเวณกว้างแล้วก็ทาแบบหักโหมไง อันนี้ก็จะแบบว่าแพงกว่า แต่ว่าหมดเร็วกว่านะคะ จบแล้วนะคะกับการ REVIEW TOMEI สองตัวนี้ไอว่ามันก็เป็นของที่แบบถูกและดีจริงๆอ่ะไอได้ลองแล้วแล้วก็ได้เห็นภาพแล้วใช่ไหมว่าคือแบบมันหายจริงๆแบบใช้จริงๆกับสิวของไอนะคะก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยก็สามารถไปตามหาซื้อ TOMEI กันได้นะคะสิวมันหายได้จริงๆแล้วก็อ่อนโยนมากจริงๆนะคะย้ำอีกครั้งนึงนะคะอันนี้หลอดเล็กเนี่ยสำหรับแต้มเฉพาะจุดราคาเจ็ดสิบบาทแล้วก็อันใหญ่เนี่ยสามารถใช้ได้ทั่วทั้งหน้าเลยตรงไหนก็ได้นะคะราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทสำหรับวันนี้เนี่ยไอก็ไปก่อนแล้วหวังว่าวิดีโอนี้นะคะจะมีประโยชน์สำหรับคนที่กำลังมีปัญหาสิวหรือว่าหน้ากำลังเป็นสิวยังไงก็ขอให้ทุกคนหน้าใสหายจากการเป็นสิวไวๆนะคะวันนี้เนี่ยไอก็ไปก่อนแล้วแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะบ๊ายบาย